ครับกราบสวัสดีครับพี่น้องบ่าวกราบสวัสดีเสาร์วันที่12กันยายนครับบ่าวโตอีสานบ้านเฮากับมารายงานตัวครับมื้อนี้ออกมาแต่เช้าแน่ครับพี่น้องมาหาไอ้ดินครับไอ้ดินอยู่ทางหลังบ่าวคุณ
สวัสดีครับ
ครับกำลังเตรียมตัวสิออกไป หาเบิ่งเห็ดครับคุณบ่าวบอยครับพี่น้องเสียแดงจึ้งครึ่งอยู่ไกลๆคุณ <laughs> ครับ สามบ่าวเฒ่าสีผ้าลุยปลาลุยดอนคือเก่าครับพี่น้อง ครับครับที่ออกไปเบิ่ง เห็ดทานคือเก่าครับพี่น้องมื้อนี้ ครับเมื่อวานยังเป็นจีก็ยังครับก็เลยสิพากันไปเบิงอีกรอบครับวันนี้ก็เลยสิไปเบิงเอาตาใหญ่มากครับพี่น้อง พูด ครับ
ว่าหยัง
ตาบักใหญ่เลยครับพี่น้องไปเต็มตานี่โอ้ยครับบ่น้อยเด้อครับครับไป เตรียมโตเป็นน้ำเบาน้ำไอดินกับบ่าวบอยครับพี่น้อง ครับกำลังเอาลูกสมุน ฮัดแต่หน่อยครับพี่น้อง
ลงมา
บ่ไปเลย
ลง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 มา ที่หมูกระเล่นไล่เขาอยู่บัด
<laughs> ไปน้ำโมบุเหรอ ไปแล้วปะ
ลงมาลงมา หมอบอย่าขอบมือนะ
<laughs> ครับ เอาไปตัวเดียวบ่ครับ
ไปตัวเดียว ไม่ได้อยู่นี่แหละ เปลี่ยนมือกันไป
<laughs> ไป ครับ เดินทาง โอ้ยครับเห็นแล้วน้ำกลนตอซอตอซออุ้มมาอยู่ป่ะครับพี่ไอ้ดิน ครับ
ลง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 
ไปไปไป
ลงมานี่ลง
ไปปะเร็วๆครับไอ้ดินก็แล้วสิอุ้มไปนำ
ลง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 เห็นไหม อันนี้
ครับฮัดเพิ่นนี่เพิ่นไปป่าครับพี่น้อง ไปเลยครับ ครับเวลาลูกสมุนหน่อย <laughs> ของบ่าวดินบ่าวบอยครับพี่น้อง เอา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  เฮ้ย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 เท้าแม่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  เท้าแม่ไป ไปไปไป
กลับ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 
ฮอดป่าแล้วครับพี่น้อง พิกัดเก่าครับ ก็คือ ดงตาหมาครับพี่น้อง พุ้นละ
เพิ่นให้หาแต่เพิ่นเข้าป่าเข้าดงแล้วนะครับ
กลับมาจอบเบิ่งอีกมื้อวาน มื้อวานถือว่าเห็นจีมันก็หลายอยู่ครับพี่น้อง บ่าวก็เลย ครับพุ้นละ ใส่กะต่าหน่วยใหญ่มามื้อนี้จักสิเป็นจั่งใดดอก <laughs> เอากะต่ามาหน่วยน้อยมาไปพ้อบักหลายบัดนี้ <laughs> ครับพุ้นละ ย่างนำก้นบ่าวบอยอ้อยต่อยครับพุ้น พุ้น พุ้น <laughs> ครับ ปะ ตามไปลุ้นนำกันครับพี่น้อง ไปลุ้นนำสามบ่าว ว่าสิหมานเห็ดบ่มื้อนี้ ครับ บ่าวบอยพ้อแล้วครับพี่น้อง เห็นจักดอกบอย งามบ่บอย
นี่ดอกงามอยู่ ดอกยังงามอยู่
อาจักกะตะกะกะกะ อาจักกะ อาหลง ครับนี่ครับพี่น้อง ฝนตกใส่เบิดคืนครับ นะ ครับ ดอกยำจุ่มๆ นะครับพี่น้อง ครับ บ่าวเก็บเอาเลยครับ ตักกันเลย ครับ ดอกยำจุ่มๆ งามอยู่
ดูสิ เอ้ย ดอกงามเนาะ
งามเนาะ
จุ่มๆ เลย
ครับ ต้องเบิ่งคักๆ เด้อครับพี่น้อง
ดอกนี่พี่น้อง
ต้องเบิ่งคักๆ ครับ
ดอกนี้งามครับ จานนี่ ดอกนี้ยิ่งสวย
เพราะว่าเพิ่น
ขึ้นใหม่ก็มีเนาะ บ่โต
แม่นๆ ครับ
ดอกก็มาเลย อู้ นั่นๆ บ่โต
ใช่ครับ เอ๊ะ
นั่นๆๆๆ
เอาไป
งาม
อ๋อ ครับ พ้อเรื่อยๆ ครับ เห็ดถ่านครับพี่น้อง บางพื้นที่ก็เอิ้นบ่คือกันเด้อครับ แม่นบ่บุเลย เห็ดถ่านเลือด เห็ดถ่านตีนต่ำครับพี่น้อง เปล่าตีเด็ดอรรถนี่ ครับ ดอกน้อยเพิ่นก็เกิดซ้อนมาเรื่อยๆ ครับพี่น้อง โอ้ย สงสัยสิเฒ่าแล้วดอกครับ ดอกนี้เอาบ่ได้ครับพี่น้อง นั่น อุ้ย ครับพี่นี่ พี่น้องเอ้ย ครับ ครับ ยังกีบงามอยู่ ครับ ยังได้แข็งๆ นะครับ กีบงามครับพี่น้องนี่ ป๊าด ดอกงามแฮงครับ มีแต่ดอกงาม ไอ้บอย มีแต่ดอกงามครับ โอ้ย ครับพี่น้อง โอ้ย ครับ ครับบางครั้งเหมือนกันนี่ครับแม่นพี่น้อง นี่ละ ขึ้นอยู่ต้องทำนี่ ดูสิ นี่บ่ ครับละป๊าดครับดอกเปิงเซิงเปิงเซิงอยู่ครับพี่น้อง ครับ สวยๆเลย ป๊าดไอ้ดินทั้งพี่ โอ้ยงามเพียงครับ
ว่าเฮ็ดบุ้ยน้ำแน่
งามได้บ่อย
งามบ่
ป๊าดพี่น้องละ
ขึ้นไม้บ่
ครับนี่บ่าวสิเปิดให้เบิ่งก่อนนี่
ขึ้นไม้บ่บ่
แม่นครับละ ไอ้บอย คุณละ ป๊าดเปิดเพื่อนเลย
บ่เห็นติ
บ่เมื่อวานบ่นั่นครับคุณละ พี่น้อง
ป๊าด
ครับงามแฮง
เมื่อวานนี่สิพอดี
คุณไอ้บอยเอาแม่นั่นนั่นนั่น
เห็นอยู่เก็บเลยตัวนั้น
ป๊าดพูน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 ใต้กันนี่นี่
อยู่ไส
นั่นนั่นนั่นเห็นบ่น่ะ
ใต้นี่
นั่นนี่นั่นเห็นบ่
ใต้นี่บ่
เออแม่นนี่นี่พี่พี่
เออเห็นแล้ว
เอาแม่
เอาโลด เก็บโลด
มาใจดีแท้ ใจดีขึ้นหน้าตาอยู่ตัวนี้
เก็บโลดเก็บโลด
ครับละบาด
โอ้ยบ่ตัว
อุ้ยอันซ่อนครับพี่น้อง
บ่ตัวเก็บของไว้ข้างล่าง คุณย้ายไว้บ้านข้างอันเห็ดปวก
<laughs>
เอาข้างกระต่ายนี่เด้อบ่าวตัวเด้อ
ครับ
บ่าวตัวเห็น
ครับบุญหลง
อะไรครับ
ครับพี่ละเกิดมาโอ้ยทั่วเกิดมา บักยางคักครับ พี่น้องครับพี่ละ ครับเพิ่นเกิดในหมู่
โอ้
หมู่ใหญ่แฮงเด้อครับ
ลงลงบ่เราจะเก็บเห็ด
พี่ละ
โอ้ยแม่นหมาหรือแม่นคนเหยียบนี่
ไอ้ปานนี่เด้นี่เด้ดอกนึง
เก็บบ่นี่เก็บบ่โลด
ครับ
ข้างอยู่ผู้เดียว
มันหวานมาจาก ครับมื้อวานกลับเมือจากป่าครับ บ่าวบอยเพิ่นนึ่งสู่กินพี่น้อง โอ้ยครับ ต้มจ้ำแจ่วครับ ต้มจ้ำน้ำจิ้มซีฟู้ด โอ้ยครับ แซ่บแฮงครับ ไอ้ดินก็สิได้เต็มตาแล้วครับพี่น้อง ที่เต็มตาครับ บาด
หลายคัก
ใช่ครับ ไอ้ดินมาเบิ่งนำเนี่ย
นี่น่ะ
โอ้ยครับ ที่เต็มแล้วครับพี่น้อง ครับ บ่าวบอยก็อยู่แจหนึ่ง ครับ เพิ่นออกไปทั่วครับ โอ้ย บ่าวบอยค่ะ เอาลูกสมุนอยู่บ่จักมื้อนี้
ไปรอไปรอบ้าง
ครับ ป๊าด นี่ก็มีครับพี่น้องนี่ ล่ะ มีไปทั่วครับไอ้บอย ครับ ปลาเฮาบ่ได้อัน ป๊าด พี่น้องล่ะ
เข้าไปเข้าไป
โอ้ยครับ เปิดออกมางามพอโลดเนี่ย
บ่เปิดเป็นสีได้ครับ นี่คือเจ้าของพี่น้อง เอ๊ะ
ครับ เพิ่นออกเป็นหมู่เด้อครับ ออกเป็นหมู่บักใหญ่เลย ใหญ่ครับ นี่ครับนะ ดอกเฒ่า ป๊าด เป็นซึ่งเป็นเสียงเฒ่าแล้วบ่ครับนะ เฒ่าแล้วครับ
อะไรครับ อะไรครับ อะไรครับ
ดูสิ คุณครับพี่น้อง
อะไรครับ
ครับ ยังงามๆอยู่ นี่นะ ครับ เห็นสีจังสีครับ เบิ่งกีบครับ กีบยังขาวๆจังสีครับ ยังถือว่ายังงามครับพี่น้อง
ตามมาครับ ตามมา ซุบ ซุบ
ครับนะ ตรงเนี้ย
ขนาดนี้
นี่ ดอกนี่ก็ยังงามครับ คุณครับ บ่าวบอยก็มาลุกกุกคุณอยู่คุณ <laughs> เอ้ยครับ
งามมาก
เห็นไปทั่วคุณ โอ้
เออ เออ เออ
เป็นยังมันนี่
ยุงกัดแก้ม
โอ้ พุ่นละ เป็นยัง ยุงกัดบ่ มันนี่แล้ว อีหยัง สวัสดีครับ ครับ ครับนี่พี่น้อง
สีเดียวกันเลยกับใบตองครับ
ครับใบตองสีเดียวกันครับดำคือเลยอยู่ ว่าคักก็บ่เห็นเด้อ
บ้าบอยสองดอกครับ
ครับพี่นะ ครับ
บ้าวดินบ่ได้เลือกว่าดอกบานดอกตูมเนี่ยครับ
กีบนี่งามๆครับพี่น้อง
ขอให้กีบอ่อนขาวๆบ่าวดินเอาเบิดครับ
ครับเอาไปอัดถุงไว้ครับพี่น้องนี่ก็มีครับ อัดครับโอ้ยกับตาบดีเนี่ยบ่เห็นครับพี่น้อง หักเกาะ ครับผม ครับ เปิดเบิ่งไปนำครับพี่น้อง
ดอกเห็ดนี่สองสองสองหาหาสองเห็ดมันหา
<laughs> โอ้ย ครับพี่ละ
เลขมันสองสองหาหาสอง
ป้าดครับ สงสัยสิดีเลขนำครับพี่น้อง
เอามันคือเลขสองอีหลีตัวนี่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 พี่น้องเห็นอยู่บ่นี่ปานเลขสองเลยนี่ นี่
<laughs>
2552
โอ้ยเลยสิได้ทุ่มทุนผู้ใดอยากได้เฮ็ดก็มาเอาเด้อ
ลักหลักก็คือสำหรับเพิ่นว่าเฮาถูกเนี่ย
เอ้ยบ่ถูกดอก
โอ้ยปวดขา
ครับพุ่น
นี่
ป้าด
แตกๆแนวนี่แหละคือดอกอ่อนเพิ่นครับเพิ่นเพิ่งบานครับเบิ่งใส่ดอกเพิ่นนาน ขาวจูนพูนดาวโต
ครับกีบยังงามเลยครับพี่ดิ
กีบงามนี่พุ่นน่ะ
ครับพุ่นละ
มันรอเบิ่งจังซั่นเบิ่งที่ล่ะ ดอกแข็งๆเลยครับ
โอ้หล่นกระตาเลยครับพี่ดิน
เบิ่งแน่พี่น้อง
ผู้เฒ่ายังได้คือตาดีเด้
แน่
วาย
คำว่าเฒ่า พูดเบาๆก็เจ็บ
กาไปดินมาแถวขี้หายแล้วทายเอาลงดีๆผมบ่าวตัววัสกัดดาวลงครับบ่ให้แจ้งเกิดดอก ครับกีบยังงามครับพี่น้อง เห็นทางหลังเพิ่นเห็นเป็นดอกก็สิกีบเพิ่นงามเด้อครับ
ดอกถ้าแตกขอบนั่นมันบ่ทันได้แก่เด้
ครับเพราะว่าเพิ่น เป็นลักษณะของเพิ่นครับพิเศษ
ดอกที่มันแตกขอบมันบ่ทันได้แก่เด้
ครับเพิ่น
สี่ศอกหนึ่งสีอีกหีบนี่นะครับ
เบแล้วเด้
เอฟเฮเลย มันตัวหนาตัวตัวนี้
ครับ นี่ก็แม่นครับพี่น้อง เห็นตูนๆนี่ นี่ครับล่ะนี่เพิ่นขึ้นมา จะเอ๋ แม่นอีหลี
น้ำบ่มีอยากกิน ไปหาแต่บ่มีเด้
ปาดพี่ครับพี่น้องนะ ปาดพี่ไอ้ดิน อุ้ยออกล่ามมาพี่ครับ เบิ่งบ่คักบ่เห็นครับพี่น้อง ครับนี่ในลักษณะดอกเพิ่นครับพี่น้องเห็นทางหลังห่างๆครับเดี๋ยวว่าสิเบิ่งกีบเพิ่นครับ ครับกีบถือว่ายังขาวครับพี่น้องยังขาวยังแข็ง
ดอกแตกขอบ
เพราะว่าลักษณะดอกเพิ่นถือว่างามนะครับพี่ทาน นี่ครับ ดอกอ่อนๆครับพี่น้อง ครับ นานจ้ะ
นี่ลงมา
ครับคุณครับพี่เลี้ยงม้ามาแล้วครับพี่น้อง <laughs> กันหาซาลี่ <laughs> บุญครับ
สาลีสู้โซพามา
น้ำกลน ป๊าดครับว่าไหวพี่น้อง
บ่ทันเต็มตาอยู่บ่ตัว
กันนะ ไอ้จะมากระบากระกะกะกะเอาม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 า นี่ดิโอ้ยเห็นโอ้ยดอกเถาเบิดเลยโอ้ยมาเถาอะไรไทยดินบุญล่ะ
คุณน่ะ
แม่นเบิดนะครับ
งานตัวมันสิเป็นเกิดไปข้างหน้า
ครับ เถาเบิดครับพี่น้อง
เฮ้ยบ่สูเอ็มมาเห็นแต่ดอก
เห็นสองดอก <laughs> ครับพี่ละบาวก็ได้เก็บเตรียมแล้วพี่น้องนะบ่เป็นกระตาหน่อยเด้อครับ พูดของแท้บ่นี่ ผู้ละคนว่า หมู่บ้านมาคือเอากระตาหน่อยว่าไหนเอ้ยครับบ่าวก็บ่เคยว่าสิได้ บาดเอากระตาใหญ่มา ค่าบ่ได้บ่ที่ได้จักสิเที่ยงไปไส <laughs> อายบ้านอายเมือง <laughs> ครับไปดินกันเล่นจนล้นกระตาครับพี่น้อง ครับสิเลาะหาเบิ่งอีกข้าวครับพี่น้อง ครับ ข้าได้เต็มตาเป็นบ่เต็มตาก็อุ่นใจแน่ได้หลายเติบแล้วมื้อนี้
ได้หลายแล้วมื้อนี้ถือว่าหลายเติบด้วยนี่
ครับ มาเด้อครับไผผู้ใดอยากก็มาเด้อบัดนี้ ครับบ่เอาเงินเอาคำดอกฟรี ครับช่วงหาได้ก็หากอบโกยไปเลยไหวครับพี่น้อง ครับอีกจักหน่อย อาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์ก็เริ่มสิเบิดแล้วเด้อครับ ว่ากัน เริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วเฮ็ดเพิ่นก็บ่ค่อยอยากออก นี่นะครับเบาได้ แนวได้กะสิหาสู่อีพ่ออีแม่เฮาเบิ่ง
ปาดมอง
พ่ออีบอยดิน
เต่าจนว่า
เฒ่าอยู่ครับบ่ว่าเฮา บางเที่ยก็บ่เห็น ครับเพราะว่าช่วงนี้เฮ็ดปวกคิกก็บ่อนออกครับพี่น้องอ๋อนี่นี่นี่ครับเห็นแล้วครับพี่น้อง นี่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 ครับเฒ่าบ่เฒ่าเดี๋ยวดูสิ ครับกลีบดอกยังดีบ่ครับถือว่ากลีบดอกยังงามอยู่ครับพี่น้อง นั่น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  ไปนี่ครับนี่ ครับ นาน ดูที่ ครับไต่ไปตองนี่แม่นบ่ โอ้ยเปียเลยครับดอกนี้บ่คือครับพี่น้อง ครับคุณบ่าวบอยครับกำลังมากครับพี่น้อง
นี่ นี่นี่นี่
ครับก็ถือว่าได้หลายเติบอยู่ครับคุณละ
พูดนะ
เอาอีหยังมาเนี่ย เอ้า เอ้า เอ้า
เล่นกับมาหาข่อยคือเอา
<laughs>
คุณหลง
ครับพี่ ข้างใน ข้างในดินครับพี่น้อง ได้เต็มตาครับพี่นะ ครับ บ่าวโตก็บ่เต็มคักปานใดพุ่น ครับ ถือว่าได้หลายเติบอยู่ ป๊าด ครับ แล้วบ่าวบอย
มาลูกมา มา บ่าวบอยกัน
ครับ บ่าวบอยมากับกันหา
กันหาอีกก็ได้อยู่นี่
ครับ ถือว่าได้หลายเติบ
กันหาอีกก็ได้
ครับ พี่เลี้ยงหมาได้หลายเติบ <laughs> ครับ ไปนำบ่าวบอยประจำครับพี่น้อง ว้าย กินได้บ่ ครับ บ่าวกับไอ้ดินครับ บ่าวบอยก็สิได้กลับแล้วครับพี่น้อง อุ้ย ครับ สวดกระตาโจโก้ ครับพี่น้อง ก็ถือว่าได้หลายเติบอยู่ครับ โอ้ย ของบ่าวบอยก็ล้นกระตาโจโก้ ของไอ้ดินก็เล่นจนสวดครับ บ่าวโตบ่สวดปานใด <laughs> เฮ็ดบุญมา
ได้เยอะมากเลยครับวันนี้
<laughs> เฮ็ดบุญมาหน่อย บ่ได้บ่สวด บ่สวดคือเขาเจ้า ครับ บ่าวขอขอบบุญขอบคุณเด้อครับ อีพ่ออีแม่ อ้ายชายหญิงทุกผู้ทุกคนครับ บ่ว่าผู้อยู่ในประเทศหรือต่างประเทศที่ยังให้กำลังแรงเอิกแรงใจเสมอมาครับ ฝากไว้แน่กันแล้วกันครับ บ่าวโตอีสานบ้านเฮาครับ ไอ้ดินห้อยดินอีสานครับ บ่าวบอยแดนที่อีสาน สาวเมฆอีสานพาเลาะครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ เพื่อมีแฮงเฮ็ดวิถีชีวิตบ้านๆ ตามชนบทของเฮาครับ มีแนวใดครับ พอหาอยากหากินก็สิหาสู่อีพ่ออีแม่เฮาเบิ่งครับ บ่าวโต ไอ้ดิน บ่าวบอย และก็พร้อมน้องหมาสองโตครับ
น้องบุญหลง
ก็สิได้กลับนะครับ ขอให้พ่อพี่น้องอยู่ดีมีแฮง ร่ำร่ำรวยรวยทุกผู้ทุกคนครับ ขอบคุณครับ